สวัสดีครับ แฟนๆ นิทานชีวิตทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับขึ้นสู่รายการเปิดตำนานชีวิตคนดังนะครับ รายการที่เอ่อเราเชื่อเสมอว่าทุกชีวิตคือตำนานและทุกตำนานคือบทเรียน
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวของคนดังท่านหนึ่ง ที่ชีวิตเข้มข้นมากๆ เรียกว่ายิ่งกว่าละครมาฝากกันค่ะ
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ แฟนๆ นิทานชีวิต ผู้ชายคนหนึ่งยืนมองโรงงานมูลค่า สามพัน ล้านบาทเลยนะ ที่เขาสร้างมันขึ้นมากับมือตัวเองกำลังแบบค่อยๆ จมหายไปในน้ำท่วมใหญ่ปี ห้าสี่
โห พี่อ้วนแค่ฟังเปิดเรื่องมาเนี่ยน้องอันก็รู้สึกแบบหนักอึ้งแทนเลยนะคะ และยิ่งถ้าบอกว่านี่คือการสูญเสียครั้งใหญ่ ครั้งที่สองในชีวิตเขาแล้วเนี่ย โอ้โห มันชวนให้คิดจริง ๆนะคะว่า ถ้าเป็นเราล่ะ จะยืนอยู่ได้ยังไง จะไปต่อยังไง แล้วครั้งแรกมันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่อ้วน มันต้องหนักหนามากแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ถึงบอกว่าเป็นครั้งที่สอง
นั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญเลยน้องอัน เรื่องที่เราจะคุยกันในเปิดตำนานชีวิตคนดังวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่นิทานคนรวยสำเร็จรูปนะ แต่มันคือเอ่อตำนานนักสู้ตัวจริงของผู้ชายชื่อตัน ภาสกรนทีครับ คนที่เริ่มจากศูนย์จริง ๆ นะ จบแค่ม สาม แล้วก็เคยเป็นหนี้เอ่อร้อยล้านบาท
ร้อยล้าน
ใช่ครับ เรื่องของเขาเนี่ยคือบทพิสูจน์ของการพลิกโชคชะตาอย่างแท้จริง ซึ่งมันก็ตรงกับปรัชญาช่องนิทานชีวิตของเราเป๊ะเลยนะ ว่าทุกชีวิตคือตำนาน ทุกตำนานคือบทเรียน อยากให้อยู่ฟังกันจนจบจริง ๆ ครับ เพราะว่าบทเรียนจากวิกฤตครั้งแรกที่ว่าหนักแล้วเนี่ย การต้องสู้กับเงากับเงาของตัวเอง ตอนสร้างอิชิตันเนี่ยโหเข้มข้นกว่าอีกครับ ต้องรอฟัง
น่าติดตามมากค่ะ เล่าเลยค่ะพี่อ้วน เริ่มยังไงคะ
คือจุดเริ่มต้นของคุณตันเนี่ยมันไม่ได้มาจากความฝันสวยหรูอะไรเลยนะ เขาเกิดที่ชลบุรีปี สองพันห้าร้อยสอง แต่แรงขับที่สำคัญที่สุดของเขาเลยเนี่ย มันมาจากความรู้สึกที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆ คือ ความหิวโหย
หิวโหย หมายถึงยังไงคะพี่อ้วน
เขาเคยพูดเองเลยนะ ว่าที่ขยันมากๆเนี่ยไม่ใช่เพราะอยากรวย แต่อยากหนีความจน กลัวการถูกดูถูก กลัวถูกมองข้าม โดยเฉพาะปมเรื่องการเรียนน้อย คือเขาจบแค่ม .สาม ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งยุคนั้นสังคมไทยให้ค่ากับใบปริญญามาก ๆ เลย
อ๋อ น้องพอเข้าใจค่ะ คือสมัยก่อนเนี่ยการเรียนสูงๆมันสำคัญมากจริง ๆ ใช่ไหมคะ ทำไมการจบม .สาม ถึงเป็นแรงขับได้ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับน้องอัน สมัยนั้นค่านิยมคือต้องเรียนสูงๆ จบมาจะได้เอ่อเป็นเจ้าคนนายคน เข้ารับราชการนี่คือสุดยอดเลย การที่คุณตันเลือกหยุดแค่นั้นน่ะ มันเหมือนเหมือนสวนกระแสสังคมมากๆเลยนะ มันก็เหมือนกับปิดประตูโอกาสตามแบบแผนไปเลยทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่นไง นอกจากต้องกระโจนลงไปสู้ในสนามธุรกิจจริง ต้องใช้ความขยัน ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความอึดนี่แหละ เป็นอาวุธสำคัญ
แล้วธุรกิจแรกของเขาคืออะไรคะ หลังจากผ่านงานใช้แรงงานมา
ธุรกิจแรก ๆ เลยนะ คือแผงขายหนังสือเล็ก ๆ ที่ชลบุรีนี่แหละครับ
แผงหนังสือเหรอคะ ฟังดูก็ธรรมดาทั่วไปนะคะ มันพิเศษยังไงคะถึงเป็นจุดเริ่มต้นตำนานได้
มันไม่ธรรมดาตรงวิธีคิดไงครับน้องอัน เขาไม่ได้แค่ตั้งแผงรอคนมาซื้อนะ แต่เขาคิดแบบ เอ่อ นักเพิ่มประสิทธิภาพตั้งแต่ตอนนั้นเลย เลือกทำเลทองเลย หน้าบขสชลบุรี คนเยอะตั้งแต่ตีสามตีสี่เขาก็ไปแล้ว
โห ขยันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ และไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาจำลูกค้าได้หมดเลย ใครชอบอ่านแนวไหน มาถึงปุ๊บ หยิบยื่นให้ได้เลย แล้วก็จัดร้านให้น่าสนใจอีก นี่มันคือแบบหลักสูตร เอ็ม บี เอ ข้างถนนของจริงเลยนะ แสดงแววตั้งแต่เด็กเลย
สุดยอดเลยค่ะ เห็นภาพเลยว่าคิดไม่เหมือนคนอื่นจริง
พอเริ่มตั้งตัวได้จากแผงหนังสือ เขาก็ขยับขยายไปทำธุรกิจอื่นต่อครับ อย่าง Wedding Studio ช่วงปลายยุค แปดสิบ เนส ซึ่งตอนนั้นในไทยนี่ถือว่าใหม่มากๆเลยนะ
ๆ ใช่ค่ะ Wedding Studio สมัยนั้นยังไม่ค่อยมีเลย น้องอันก็สงสัยเหมือนกันว่า เขาไปเอาไอเดียมาจากไหนคะ แล้วทำยังไงถึงสำเร็จขนาดนั้น น้องอันสนใจมากเลยค่ะกำลังอยากเริ่มธุรกิจเหมือนกัน
เขาไปเห็นมาจากต่างประเทศครับ ไต้หวันมาเลเซียอะไรพวกนี้ แล้วไม่ใช่แค่เห็นแล้วมาทำตามนะ เขาไปศึกษาไปคุยกับเจ้าของที่นู่นเลยว่าทำยังไงถึงรุ่ง แล้วหัวใจสำคัญเลยนะ เขาไม่ได้ขายแค่การถ่ายรูป แต่มันคือการขายฝัน ให้นึกภาพตามนะ
ขายฝัน
ใช่ ทำให้วันสำคัญของคู่รักเนี่ย เป็นประสบการณ์ที่แบบว้าว ประทับใจสุดๆ มันคือการตลาดที่เข้าถึงอารมณ์ลูกค้าจริง ๆ หรือที่สมัยนี้เรียกว่า emotional marketing นั่นแหละ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นที่คุณค่าทางใจไม่ใช่แค่ตัวสินค้า
ถูกต้อง แล้วเขายังมีกลยุทธ์ที่เขาเรียกว่า Spider Marketing ด้วยนะ
Spider แมงมุมเหรอคะ
ใช่ใช่คล้ายๆใยแมงมุมคือเอาธุรกิจที่แข็งแรงอยู่แล้ว มาช่วยพยุงธุรกิจใหม่ๆ ให้มันโตไปด้วยกันได้เร็วขึ้นไง
เป็นระบบที่ฉลาดมากเลยค่ะ
แล้วยังไม่พอเขาก็ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ด้วย ช่วงนั้นเป็นยุคที่เศรษฐกิจไทยบูมสุดๆเลย ที่เราเรียกกันติดปากว่ายุคเสือเศรษฐกิจนะครับ
บรรยากาศตอนนั้นมันเป็นยังไงหรอคะพี่อ้วน ทำไมคนถึงแห่ไปลงทุนอสังหากันเยอะแยะเลยคะ
โอ้โห น้องอัน นึกภาพตามนะ ตอนนั้นมันเฟื่องฟูสุดขีดจริง ๆ เงินลงทุนจากต่างชาติไหลเข้ามาแบบมหาศาลเลย ประเทศกำลังพัฒนาแบบก้าวกระโดดมาก ทุกคนเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจมีแต่จะพุ่งขึ้นพุ่ง โดยเฉพาะราคาที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ย คนส่วนใหญ่คิดว่าซื้อวันนี้พรุ่งนี้รวยแน่นอนไม่มีลง
ฟังดูดีมาก ๆ เลยนะคะ
มันก็ดูดีแหละครับ แต่มันก็เป็นเหมือนกับดักเหมือนกันนะ การที่คุณตันเข้าไปลงทุนหนักในอสังหาตอนนั้นน่ะ มันก็เป็นไปตามกระแสของยุคสมัยแหละ ไม่ใช่ความโลภส่วนตัวหรอก แต่เพราะความเชื่อมั่นมันสูงเกินไปไง จนคนมองไม่เห็นความเสี่ยงที่มันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาเงียบๆ ซึ่งก็นั่นแหละครับนำไปสู่วิกฤตครั้งสำคัญในชีวิตเขาเลย
วิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ วิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งปี สี่สิบ จากที่เคยวาดฝันว่าจะได้กำไรจากอสังหาริมทรัพย์เป็นร้อยล้านนะ กลายเป็นหนี้สินท่วมหัวร้อยล้านบาทแทน
ฮะ ร้อยล้าน จากกำไรกลายเป็นหนี้
ใช่ครับ แถมยังต้องแบกขาดทุนเดือนละ สามแสนห้าหมื่น ทุกเดือนอีกต่างหากคิดดูสิ
ตายแล้ว พี่อ้วนคะ นี่มันพลิกจากฟ้าลงเหวของจริงเลยนะคะ ช็อกมาก ๆ เลยค่ะ แล้วแล้วเขาทำยังไงต่อคะ เจอแบบนี้เป็นใครก็ต้องท้อหมดกำลังใจแน่ๆเลยค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือเขาไม่หนีครับน้องอัน เขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับเจ้าหนี้ ซึ่งเราต้องเข้าใจบริบทตอนนั้นด้วยนะ วิกฤตต้มยำกุ้งนี่มันสาหัสสากรรจ์จริง ๆ ค่าเงินบาทลอยตัว ธุรกิจล้มระเนระนาดเป็นโดมิโนเลย คนตกงานกันมหาศาล
ใช่ค่ะ เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าหนักมากจริง
คุณตันไม่ใช่คนเดียวที่ล้มนะครับตอนนั้น แต่แต่วิธีที่เขาลุกขึ้นมาต่างหาก ที่มันสร้างความแตกต่าง และเป็นบทเรียนสำคัญให้เราในฐานะช่องนิทานชีวิตเลยนะ ที่เชื่อว่าทุกตำนานคือบทเรียน
ๆ ค่ะ แล้วบทเรียนที่ว่าคืออะไรคะ
บทเรียนที่แพงที่สุดที่เขาได้จากวิกฤตครั้งนั้น และพี่อ้นอยากจะย้ำกับแฟนๆนิทานชีวิตทุกคนเลยนะ คือประโยคที่ว่า กระแสเงินสดสำคัญกว่าสินทรัพย์
กระแสเงินสดสำคัญกว่าสินทรัพย์ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะพี่อ้วน ในทางปฏิบัติมันหมายความว่ายังไงคะสำหรับคนทำธุรกิจหรือแม้แต่คนทั่วไปอย่างน้องอันเนี่ยค่ะ
อธิบายง่าย ๆ เลยนะน้องอัน การที่เรามีตึก มีที่ดิน มีของหรูๆเยอะแยะเลย นั่นคือสินทรัพย์ แต่ถ้าของพวกนั้นมันขายไม่ได้ หรือมันไม่สร้างเงินสดเข้ามาให้เราใช้จ่ายหมุนเวียนได้จริงๆนะมันก็ไม่ต่างอะไรกับการกอดระเบิดเวลาดีๆ นี้เองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีของเยอะแต่ไม่มีเงินสดใช้จ่ายเลย
ถูกต้อง ตอนนั้นคุณตันมีสินทรัพย์เยอะมาก แต่ไม่มีเงินสดเลย วิธีแก้ของเขาก็คือต้องยอมตัดแขนตัดขาเพื่อรักษาชีวิต
ตัดแขนตัดขา
ใช่ครับ คือต้องยอมขายทรัพย์สินทุกอย่างทิ้งไป ในราคาที่ขาดทุนยับเยินเลยนะ อย่างตึกที่ซื้อมา สี่ ล้านเนี่ยเขายอมขายแค่ล้านกว่าบาทเอง
โห ขาดทุนเยอะมาก
การโยนอีโก้ทิ้งไปเลย ยอมรับความจริงเพื่อให้ตัวเองรอด แล้วก็ได้โอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บทเรียนเรื่องเงินสดคือราชา หรือ Cash is King เนี่ยแหละครับ ที่เปลี่ยนวิธีคิดทางธุรกิจของเขาไปตลอดกาลเลย แล้วก็นำเขาไปสู่บทต่อไปที่น่าสนใจมาก
ค่ะ แล้วบทต่อไปคืออะไรคะ หลังจากผ่านวิกฤตครั้งใหญ่มาได้
ๆ หลังจากที่เจ็บหนักมาก ๆ จากอสังหาที่เงินมันจมไปหมดเนี่ยนะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คุณตันกลับมาพร้อมกับธุรกิจใหม่เลย นั่นก็คือโออิชิภัตตาคารบุฟเฟ่
โออิชิ อันนี้คุ้นเคยเลยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งพี่อ้วนมองว่านี่คือการแก้เกมวิกฤตของเขาเลยนะ คือแก้ด้วยการทำธุรกิจเงินสดที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่เคยทำเขาเจ็บตัวมาเป๊ะ
ธุรกิจเงินสด
ๆ ใช่ ร้านอาหารนี่ลูกค้าจ่ายเงินสดเลย ได้เงินหมุนเวียนทุกวัน มันเหมือนเป็นการเอ่อบำบัดความกลัวเรื่องขาดสภาพคล่องของเขาไปในตัวเลยนะ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือเปลี่ยนจากธุรกิจที่ต้องรอเงินนานๆ มาเป็นธุรกิจที่ได้เงินสดทันทีเลย เพื่อแก้ปมในใจจากวิกฤตครั้งก่อนนั่นเอง แล้วทำไมต้องเป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นล่ะคะพี่อ้วน ตอนนั้นมันมีเหตุผลอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
จังหวะมันพอดีมันมากครับน้องอัน คือช่วงนั้นน่ะ คนไทยเพิ่งผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งมาหมาดๆเลย มันมีความต้องการที่อัดอั้นอยู่ลึกๆนะ คืออยากให้รางวัลชีวิตตัวเอง อยากกินของดีๆ หรูๆบ้าง แต่ก็ยังระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายอยู่ โออิชิเลยเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้พอดีเป๊ะเลย
ตอบโจทย์ยังไงคะ
มันเป็นเหมือนความหรูหราที่จับต้องได้ไงครับ หรือ affordable luxury ที่เขาเรียกกัน ให้ภาพลักษณ์ว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นพรีเมียม ดูดีนะ แต่มาในราคาบุฟเฟ่ที่คุมงบได้ จ่ายทีเดียวจบ รู้เลยว่าต้องจ่ายเท่าไหร่
อ๋อ ใช่เลยค่ะ นึกออกเลย มันให้ความรู้สึกคุ้มค่ามากๆ แต่ก็ได้กินของดีด้วย
นี่แหละครับ คือการอ่านใจตลาดที่เฉียบมากๆ แล้วความสำเร็จของโออิชิเนี่ยนะ คือตัวอย่างชั้นดีเลย ของสิ่งที่นักการตลาดเรียกว่า กลยุทธ์น่านน้ำสีคราม หรือ Blue Ocean Strategy
Blue Ocean Strategy น่านน้ำสีคราม ชื่อเท่จังค่ะ มันคืออะไรเหรอคะพี่อ้วน เกี่ยวกับการทำธุรกิจยังไงคะ ช่วยอธิบายเป็นภาษาไทยง่ายๆ ให้แฟนๆนิทานชีวิตเข้าใจหน่อยค่ะ
ได้เลยครับน้องอัน คือแทนที่เราจะกระโจนลงไปแข่งกันในตลาดเดิมๆที่มีคู่แข่งเยอะแยะเต็มไปหมด แย่งลูกค้ากันแบบดุเดือดเลือดสาดเลย เหมือนปลาฉลามในทะเลสีแดงหรือ Red Ocean อะนะ
ค่ะ นึกภาพออกเลยค่ะ แข่งกันดุเดือด
กลยุทธ์น่านน้ำสีครามเนี่ยคือการที่เราสร้างตลาดใหม่ขึ้นมาเองเลย เป็นน่านน้ำที่สงบสุข สีครามสวยงาม ไม่มีคู่แข่งไงครับ
สร้างตลาดใหม่
ใช่ โออิชิไม่ได้พยายามจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นตามสั่งที่ดีที่สุด แต่เขาสร้างตลาดใหม่ คือตลาดบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นสำหรับทุกคนขึ้นมาเลย ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครทำแบบนี้จริงจัง เขารวมเอา สาม อย่างเข้าด้วยกัน คือ หนึ่ง. ความคุ้มค่า กินไม่อั้น สอง. ภาพลักษณ์ดูดี อาหารญี่ปุ่น และ สาม. ความแน่นอนทางการเงิน จ่ายราคาเดียวจบ
อ๋อ เป็นการรวมจุดเด่นหลาย ๆ อย่าง มาสร้างเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมี
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างคุณค่าใหม่ value innovation ที่ไม่มีใครให้ได้ในตอนนั้น โออิชิจึงกลายเป็นผู้นำตลาดแบบไร้คู่แข่งไปโดยปริยายเลย
สุดยอดเลยค่ะ เข้าใจเรื่อง Blue Ocean มากขึ้นเยอะเลย
แต่แล้วเรื่องราวมันก็มีจุดพลิกผันอีกครับ เมื่อโออิชิประสบความสำเร็จมาก ๆ ทั้งร้านอาหาร แล้วก็ต่อยอดมาทำชาเขียวพร้อมดื่มจนฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คุณตันก็ตัดสินใจครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง คือการขายหุ้นใหญ่ของโออิชิกรุ๊ปให้กับกลุ่มไทยเบฟเครือเครื่องดื่มยักษ์ใหญ่ แล้วก็ลาออกจากตำแหน่งบริหารทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
อ้าว พี่อ้วนคะกำลังรุ่งรุ่งเลยนะคะทำไมถึงตัดสินใจขายล่ะคะ น่าเสียดายออก น้องอันจำได้แม่นเลยค่ะ ตอนนั้นคุณตันคือโออิชิ แล้วโออิชิก็คือคุณตัน มันแยกกันไม่ออกจริง ๆ นะคะ การใช้ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์นี่สุดยอดมาก ๆ เลย
ใช่เลยครับน้องอัน การสร้างแบรนด์บุคคลหรือ personal branding ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของคุณตันนี่แหละ คือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะของโออิชิตอนนั้น แล้วก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสูงมาก ว่ากันว่าราวๆ สามพัน ล้านบาทเลยทีเดียว
โหสามพันล้าน
การตัดสินใจครั้งนี้มันซับซ้อนนะครับน้องอัน พี่อ้วนมองว่ามันคือการต่อสู้กันในใจเขาเองเลยนะ ระหว่างความเป็นเจ้าของ ความผูกพันกับสิ่งที่สร้างมา กับเหตุผลทางธุรกิจที่มองเห็นโอกาส
โอกาสอะไรเหรอคะ
โอกาสในการเปลี่ยนสิ่งที่สร้างมาเนี่ยให้กลายเป็นทุนก้อนใหญ่มากๆ และที่สำคัญคือเวลาเพื่อจะเอาไป reset ตัวเอง แล้วสร้างเกมใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง มันคือบทเรียนเรื่องศิลปะในการถอยหรือ Art of the Exit นะครับ คือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรสร้าง เมื่อไหร่ควรรู้จักส่งต่อ
เหมือนเป็นการเดิมพันครั้งใหม่เลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นการเดิมพันครั้งสำคัญเลย ว่าตัวเขาเองต่างหากคือสินทรัพย์ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่แบรนด์โออิชิที่เขาขายไป
แล้วการเดิมพันครั้งนี้เป็นยังไงต่อคะ
ก็นั่นแหละครับนำเขาไปสู่การต่อสู้ครั้งที่ดราม่าและเหลือเชื่อที่สุดในชีวิตเขาเลย ซึ่งเราจะคุยกันในบทต่อไปนี่แหละครับ รับรองว่าพีคแน่นอน แฟนๆนิทานชีวิตห้ามพลาดเลยนะ
รอฟังเลยค่ะพี่อ้วน
เอาล่ะครับ มาถึงช่วงที่เรียกว่าเป็นจุด Climax ที่แท้จริงของตำนานนักสู้คนนี้ แล้วนะครับ หลังจากขายโออิชิไปไม่นานเลยนะ ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม คุณตันก็กลับมาเขย่าวงการอีกครั้ง ด้วยการตั้งบริษัทใหม่ชื่อเดิมคือ บริษัทไม่ตันจำกัด ต่อมาก็คืออิชิตันกรุ๊ปที่เรารู้จักกันดี แล้วก็ส่งแบรนด์อิชิตันลงสู่สนามรบชาเขียวที่เขาเคยเป็นราชาอยู่
โห กลับมาแข่งในตลาดเดิมเลย
คิดดูสิครับน้องอัน แฟนๆนิทานชีวิตคู่แข่งหลักของอิชิตันคือใคร
ก็ต้องเป็นโออิชิ แบรนด์ที่เขาเพิ่งขายไปนั่นเอง
ถูกต้อง แล้วโออิชิตอนนั้นไม่ใช่โออิชิเดิมๆแล้วนะ แต่มีทั้งทุนหนา เครือข่ายการจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่งสุดๆ ของไทยเบฟหนุนหลังอยู่ มันคือสถานการณ์ที่เขาต้องสู้กับเงาของตัวเอง ชัดๆเลยครับ
โอ้โห นี่มันสถานการณ์แบบสร้างศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาด้วยมือตัวเองเลยนะคะพี่อ้วน แล้วตอนนั้นโออิชิคือแข็งแกร่งมากจริง ๆ แล้วคุณตันเอาอะไรไปสู้คะในเมื่อเสียเปรียบทั้งเงินทุนทั้งช่องทางร้านค้าโดยเฉพาะพวกเอ่อร้านโชห่วยต่างๆ ที่โออิชิเขามีเครือข่ายทั่วถึงกว่า
เขาใช้ตัวตนของเขาเป็นเดิมพันครับน้องอัน
ตัวตน
ใช่ครับ เขาเชื่อมั่นว่าความผูกพัน ความเชื่อมั่นที่คนไทยมีต่อชื่อตัน ภาสกรนทีเนี่ยจะสามารถดึงลูกค้ามาได้ แม้ว่าจะเสียเปรียบเรื่องการกระจายสินค้ามากๆก็ตาม แต่แล้วบททดสอบที่หนักที่สุดในชีวิตเขาก็มาถึงอีกครั้ง นั่นคือ มหาอุทกภัยครั้งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
น้ำท่วมใหญ่ปี ห้าสี่
ใช่ครับ โรงงานอิชิตันแห่งใหม่ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะอยุธยา ที่ลงทุนไปตั้ง สามพัน ล้านบาท เพิ่งจะเริ่มผลิตได้ไม่นานเท่าไหร่เลย ก็จมอยู่ใต้น้ำ เสียหายยับเยินหมดเลย นี่คือการสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้ง อย่างที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นรายการเลยครับ
ครั้งที่สองจริง ๆ ด้วย โอ้โห แล้วครั้งนี้เขารับมือกับมันยังไงคะพี่อ้วน มันหนักหนากว่าครั้งแรกอีกนะคะ เพราะนี่คือธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่เลยกำลังจะไปได้ดีแท้
นาทีที่สิ้นหวังที่สุดนี่แหละครับน้องอัน คือนาทีที่ภาวะผู้นำที่แท้จริงมันเปล่งประกายออกมา เขาประกาศเสียงดังฟังชัดเลยนะ ว่าอิชิตันจะไม่ปลดพนักงานแม้แต่คนเดียว
ๆ โห กล้าประกาศแบบนั้นเลยเหรอคะ ในสถานการณ์ที่โรงงานจมน้ำไปแล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วตัวเขาเองก็อยู่สู้กับน้ำท่วมอยู่เป็นคนสุดท้ายที่ออกจากโรงงานเลยนะ การกระทำของเขาในยามวิกฤตครั้งนี้แหละ มันพิสูจน์ตัวตนของเขาอย่างแท้จริงเลย มันหลอมรวมภาพลักษณ์นักสู้ นักการตลาดที่คนเห็นผ่านสื่อ กับความเป็นผู้นำที่รับผิดชอบต่อลูกน้องจริง ๆ ให้กลายเป็นเนื้อเดียวกัน
สร้างความเชื่อมั่นความศรัทธาที่เงินก็ซื้อไม่ได้เลยนะคะ แบบนี้
ถูกต้องที่สุดเลยครับน้องอัน นี่แหละครับที่ช่องนิทานชีวิตของเราเชื่อเสมอว่า ทุกชีวิตคือตำนาน ทุกตำนานคือบทเรียน วิกฤตครั้งนี้เกือบจะทำลายบริษัทของเขาให้ย่อยยับไปแล้วนะ แต่กลับทำให้แบรนด์บุคคลของคุณตันเนี่ย แข็งแกร่งและเป็นอมตะยิ่งกว่าเดิมเสียอีก
สุดยอดมากๆค่ะ ฟังแล้วขนลุกเลย
พอพูดถึงคุณตัน อีกเรื่องหนึ่งที่คนจะนึกถึงทันทีเลย ก็คือพวกแคมเปญการตลาดใต้ฝา แจกรางวัลใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะพี่อ้วน รวยฟ้าผ่านี่คือดังมากๆมากๆเลยนะคะ ใครๆก็ดื่มอิชิตันเพื่อลุ้นโชคกันทั้งประเทศเลย มันเหมือนเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมเลยนะตอนนั้น
พี่อ้วนมองว่ามันลึกซึ้งกว่าแค่การแจกโชคธรรมดานะครับ แต่มันคือการเข้าใจจิตวิญญาณ หรือไทยไซคีของคนไทยอย่างถ่องแท้เลย
จิตวิญญาณคนไทยยังไงคะ
คือคนไทยเราผูกพันกับเรื่องโชคลาภ การเสี่ยงโชค ลอตเตอรี่ มันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของชีวิตประจำวันไปแล้วใช่ไหมล่ะ
จริงค่ะพี่อ้วน อันนี้เห็นด้วยเลย คนไทยชอบลุ้นชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว
ถูกต้องครับน้องอัน เขาเก่งตรงที่จับจุดนี้ได้ไง เขาไม่ได้ขายแค่ชาเขียวนะ แต่มันคือการขายความหวัง หรือที่ฝรั่งเรียกว่า Hope Merchant นะครับ ในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้
อ๋อ เป็นพ่อค้าความหวังนี่เอง คือซื้อชาขวดหนึ่งไม่ใช่แค่ดับกระหาย แต่มันเหมือนเราซื้อตั๋วลุ้นเปลี่ยนชีวิตไปด้วย ในราคาแค่ไม่กี่สิบบาท เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมมันถึงโดนใจคนไทยมากๆเลย
ถูกต้องครับน้องอัน เขาเปลี่ยนงบการตลาดมหาศาลเลยนะ ให้กลายเป็นมูลค่าเพิ่มที่มันจับต้องได้ในใจของผู้บริโภค แล้วมันก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าวงจรการตลาด หรือ Marketing Flywheel ที่มันขับเคลื่อนตัวเองได้ด้วย
วงจรการตลาด Flywheel มันทำงานยังไงเหรอคะพี่อ้วน น่าสนใจจังค่ะ เหมือนเครื่องจักรที่หมุนไปได้เรื่อยๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับน้องอัน นึกภาพตามนะ คือ หนึ่ง ยิ่งจัดแคมเปญคนก็ยิ่งซื้อเยอะขึ้น สอง พอขายได้เยอะ ก็มีงบประมาณไปทำรางวัลให้มันใหญ่ขึ้น น่าลุ้นขึ้นไปอีก สาม คุณตันเดินทางไปมอบรางวัลใหญ่ ๆ ด้วยตัวเองถึงที่เลยนะ มันกลายเป็นข่าว กลายเป็นสื่อฟรีที่ทรงพลังและน่าเชื่อถือสุดๆ สี่ พอคนเห็นว่า เฮ้ย เขาแจกจริง ได้จริง ก็ยิ่งกลับมาซื้อซ้ำเพื่อลุ้นอีก มันก็หมุนวนไปเรื่อย ๆ แบบนี้แหละครับ
อ๋อ เป็นวงจรที่ส่งเสริมกันไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ ยิ่งทำยิ่งดังยิ่งขายดี แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้วงจรนี้มันหมุนไปได้ไม่หยุด แล้วทำไมคู่แข่งถึงลอกเลียนแบบได้ยากจังคะ ทั้งๆที่ก็มีคนพยายามทำตามเยอะแยะเลย
หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะ คือความน่าเชื่อถือของตัวคุณตันเองครับน้องอัน
ความน่าเชื่อถือ
ใช่ครับ ที่มันผ่านการพิสูจน์มาแล้วแบบจะๆเลยตอนวิกฤตน้ำท่วมไง ว่าเขาเป็นคนจริงทำจริงไม่ทิ้งใคร คนเลยเชื่อมั่นมากๆว่า ถ้าคุณตันบอกว่าแจกคือแจกจริงแน่นอน ซึ่งความเชื่อมั่นตรงนี้แหละ ที่คู่แข่งสร้างได้ยากมากๆ หรืออาจจะสร้างไม่ได้เลยด้วยซ้ำนี่คือความได้เปรียบที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ทรงพลังมากๆเลยครับ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะพี่อ้วน สุดยอดจริง
มาถึงช่วงท้ายๆ ของเปิดตำนานชีวิตคนดังวันนี้แล้วนะครับ ตำนานของคุณตันก็ยังคงดำเนินต่อไปนะ ปัจจุบันเขาก็ยังต้องเจอกับความท้าทายใหม่ๆอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเออภาษีความหวาน ตลาดชาเขียวที่การแข่งขันสูงมากๆ แล้วก็เริ่มจะอิ่มตัว รวมถึงกระแสเรื่องสุขภาพที่มาแรงมากๆเลย
ๆ ค่ะ แล้วเขาปรับตัวยังไงคะกับความท้าทายใหม่ๆ พวกนี้
เขาก็ยังคงพลิกและปรับตัวอยู่เสมอครับ ตามสไตล์ของเขาเลย หันไปพัฒนาสินค้าในกลุ่มที่ไม่ใช่ชามากขึ้น ทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ สูตรหวานน้อยไม่มีน้ำตาล ซึ่งผลประกอบการล่าสุดก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า ธุรกิจเริ่มกลับมาเติบโตได้อีกครั้ง แม้ว่าจะลดแคมเปญแจกโชคใหญ่ๆ ลงไปเยอะแล้วก็ตาม
ฟังมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย น้องอันรู้สึกทึ่งในความไม่ยอมแพ้ของเขามากๆเลยค่ะ ล้มกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมาได้เสมอเลย แถมยังเรียนรู้จากความผิดพลาด เอามาปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงธุรกิจอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ เป็นแรงบันดาลใจให้น้องอันที่กำลังคิดจะสร้างธุรกิจของตัวเองมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับน้องอัน ถ้าให้พี่อุ่นสรุปบทเรียนสำคัญสำคัญจากตำนานชีวิตของคุณตัน ที่มันสะท้อนปรัชญาของช่องนิทานชีวิตของเราได้ดีมากๆเลยนะ ก็คือ หนึ่ง. คือการเดินทางจากจุดเริ่มต้นที่เป็นความหิวโหย อยากหนีความจนไปสู่การให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้โอกาสคน ให้ความช่วยเหลือสังคม หรือแม้แต่การให้ความหวังกับผู้คน
ค่ะ
สอง. คือวิกฤตมันคือบททดสอบเนื้อแท้ของคนจริง ๆ ปี สี่สิบ ทดสอบความรับผิดชอบเรื่องหนี้สิน ปี ห้าสิบสี่ ทดสอบภาวะผู้นำและคุณธรรมในใจ
อืม จริงค่ะ
และ สาม. หัวใจที่สำคัญที่สุดเลย คือความไม่ย่อท้อหรือ resilience และความสามารถในการปรับตัวหรือ adaptability ชีวิตคือการพลิกหรือ pivot อย่างต่อเนื่อง เพื่อเอาชนะอุปสรรค และสร้างโอกาสใหม่ๆขึ้นมาเสมอครับ
สุดยอดบทสรุปเลยค่ะพี่อ้วน
เพราะชีวิตจริงมันไม่ใช่การไม่เคยล้มเลยนะน้องอัน แต่มันคือการที่เราลุกขึ้นมาได้เร็วแค่ไหนต่างหาก และตำนานของคุณตันก็คือบทเรียนชั้นยอดในเรื่องนี้จริง ๆ ครับสำหรับช่องนิทานชีวิตของเรา เรื่องราววันนี้ทำให้พี่อ้วนคิดต่อนะครับว่าบางทีสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตคนเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่เงินทองหรือธุรกิจที่ใหญ่โตเสมอไปนะ แต่อาจจะเป็นความสามารถในการเริ่มต้นใหม่ หลังจากที่เราล้มลงไปแล้ว ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งก็ตาม แฟนๆนิทานชีวิตคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างครับ
ถ้าแฟนๆ นิทานชีวิตชอบเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ ในรายการเปิดตำนานชีวิตคนดังของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ตำนานนักสู้คนนี้ ส่งต่อพลังใจดีๆ ให้กับเพื่อนๆ หรือใครก็ตามที่กำลังต้องการกำลังใจในการลุกขึ้นสู้อยู่นะคะ
และสำคัญที่สุดเลยครับ อยากชวนแฟนๆนิทานชีวิตมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อย ว่าบทเรียนไหนจากชีวิตคุณตันที่โดนใจที่สุด หรือมีแง่มุมไหนที่อยากให้เราเจาะลึกเพิ่มเติม หรือครั้งหน้าอยากฟังตำนานชีวิตของใครอีกในรายการเปิดตำนานชีวิตคนดัง คอมเมนต์บอกพวกเราเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกเสียงของแฟนๆ คือกำลังใจสำคัญ ให้เราสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ จากช่องนิทานชีวิตต่อไปครับ
และอย่าลืมกดติดตามช่องนิทานชีวิตไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตำนาน ทุกบทเรียนที่เราจะนำมาฝากกันค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนคงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ